สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับก็อยู่กับ Minecraft สอนสร้างบ้านกันอีกแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนสร้างบ้านโมเดิร์นหลังนี้เลยนะครับนะ อ่าก็จะเป็นบ้านโมเดิร์น หลังเล็กๆสร้างง่ายๆอีกแล้วนะครับนะ โอเคเราก็ไปเริ่มสร้างกันได้เลยนะครับ ขั้นแรกเราก็วางบล็อกสีชมพูไปเจ็ดบล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็เว้นมาตรงนี้สองบล็อกแล้วก็วางไปอีกบล็อกหนึ่งจึ๊บอ่าแล้วด้านนี้เราก็ต่อออกมาอีกสามบล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม อ่าแล้วก็เว้นมาสองบล็อกนะครับแล้วก็ต่อออกมาอีกสามบล็อกหนึ่ง สอง สาม แล้วก็วางตรงนี้บล็อกหนึ่งจึ๊บอ่าตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนั่นเองนะครับแล้วต่อมาเราก็วางสูงขึ้นมาอีกสี่บล็อกนะครับนะหนึ่ง สอง สาม สี่โอเคก็วางขึ้นมาเลยนะครับสี่บล็อกนะ อ่าเดี๋ยวตรงนี้ด้วยนะครับนะ ไอ้บล็อกหนึ่งตรงเนี้ยนะครับแล้วก็ปิดด้านบนจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ อ่าก็ให้มันเหลือด้านล่างเอาไว้สามบล็อกนะครับ โอเค นอกนั้นเราก็วางขึ้นมาเลยนะครับนะ อ่า จึ๊บอ่าตรงนี้ก็ รู้สึกว่าจะต้องวางขึ้นมาสองบล็อกนะครับแล้วก็ วางด้านบนอย่างนี้นะ อ่า ก็เหลือตรงนี้เอาไว้เป็นกระจกห้องน้ำนะครับ อ่าเหลือเหลือไว้เป็นกระจกห้องน้ำด้วยนะครับนะ แม่ห้องน้ำเนี่ยมันขาดไม่ได้นะครับ อ่ะ แล้วก็ปิดด้านบนสองบล็อกอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วด้านบนตรงนี้เราก็ปิดไปให้หมดเลยก็ได้นะครับ นะจึ๊บโอเคจากนั้นเราก็เอาบล็อกคอร์สนะครับต่อมาตรงนี้อีกห้าบล็อกนะครับนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ปิดตรงนี้ไปจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเคแล้วเราก็วางสูงขึ้นมาอีกสี่บล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ นะ อ่า ตรงนี้ต้องวางไปสามบล็อกตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วด้านบนตรงนี้เราก็ปิดไปนะแล้วส่วนตรงนี้เราก็วางขึ้นมาเลยนะครับนะอ่าก็เหลือเหลือเอาไว้ใส่กระจกด้วยนะครับผมนะ อ่า โอเคตรงนี้เนาะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้วด้านบนนะครับเราก็เอาสแลบบล็อกคอร์สนะวางปิดไปเลยนะครับนะอ่า จึ๊บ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 เดี๋ยวนะ เนี่ยเห็นไหมแม่วางผิดอีกแล้วนะครับ ไม่มีเลยนะครับว่าคลิปไหนเนี่ยมันจะไม่มีเลยเนาะที่ ผมเนี่ยจะไม่วางผิดนะเออปะโถ แม่ วางผิดทุกคลิปปะโถเอ้ย อ่า จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเคก็วางไปรอบๆเลยนะครับนะ อ่าตรงนี้ จึ๊บ จึ๊บ อ่าแล้วก็วางปิดด้านในไปเลยนะครับนะ ด้านในเราก็วางไปเลยนะครับจึ๊บจึ๊บ อ่า จึ๊บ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 แล้วเราก็มาวางอีกชั้นหนึ่งนะครับนะอ่า ก็ วางรอบๆไปเลยนะครับนะจึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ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  โอเค จึ๊บ จึ๊บอ่าพอมาถึงด้านหน้าตรงนี้แล้วเราก็ต่อออกมาอีกสามบล็อกนะครับหนึ่งสองสามอ่า ต่อออกมาอีกสามอันนะครับ เพื่อที่จะตรงนี้เราจะได้ทำเป็นแบบเป็นระเบียงทางขึ้นนะครับนะต่อมาเราก็เอาบล็อกสีชมพูนะครับต่อมาตรงนี้อีกสามอันนะหนึ่งสองสามอ่าด้านนี้ด้วยนะครับหนึ่งสองสาม แล้วก็เอาบันไดไม้เบิร์ดปิดตรงนี้ไปจึ๊บอ่าวางตรงนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็เอารั้วไม้เบิร์ดนะครับ วางกั้นตรงนี้ไปเลยนะครับนะ อ่า ก็เป็นทางเข้าบ้านนั่นเองนะครับ นะ อ่าจึ๊บ จึ๊บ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 แล้วเราก็มาปูพื้นด้านในบ้านกันเลยนะครับอ่าก็ปูตั้งแต่ด้านนอกเข้ามาเลยนะครับนะ อ่าจึ๊บ จึ๊บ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  จึ๊บอ่าในห้องน้ำด้วยนะครับจึ๊บจึ๊บ จึ๊บเมื่อเราปูพื้นเสร็จแล้วนะครับเราก็มาใส่ประตูนะครับนะจึ๊บอ่าก็ใส่ประตูห้องน้ำไปก่อนนะครับแล้วก็ประตูทางเข้าบ้านนะ แล้วก็มาใส่กระจกนะครับจึ๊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 บอ่า ใส่เข้าไปให้เรียบร้อยนะครับจึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเคแล้วก็กระจกห้องน้ำนะจึ๊บจึ๊บจากนั้นนะครับตรงทางขึ้นตรงนี้เราก็ทุบบล็อกหญ้าออกนะครับแล้วก็เอาบล็อกหินหน้ามาใส่นะจึ๊บจึ๊บ อ่าก็เป็นทางเดินเข้าบ้านนะครับ แล้วก็เอาใบไม้นะครับมาวางรอบๆบ้านเลยนะครับนะ อ่านี่ เป็น step เดิมของเราอีกแล้วนะครับ ใบไม้เนี่ยปะโถนะ เป็นการตกแต่งแบบเดิมๆของเราอีกแล้วนะครับ จึ๊บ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  จึ๊บ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับกับบ้านโมเดิร์นหลังเล็กๆหลังนี้ของเรานะครับนะแม่เป็นไง หลังเล็กๆสร้างง่ายๆนะครับนะ โอเคก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว